สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรคะเมื่อกี้
โอ้วันนี้มาย่างไม้ครับ
ได้กลิ่นโชยกลิ่นไม่ไหม้
นี่คือ
นึกว่าใครทำอะไรนะคะ
โอ้วันนี้เรากำลังทำรนน้ำตะโขนะครับ
ฮะ
ตะโขตะโขเลี้ยงช้าง
โอ้ นึกว่ามาทำกับข้าวเห็นกลิ่นแบบ
อืม นี่ครับเรา
สาดีใจนะคะเมื่อกี้นึกว่า
ก็มาลงเทียนกันนะครับมาลงเทียนกัน
ควานเล็กมาทำ ฮะ ต้องทำทุกด้ามใช่ไหมคะแบบนี้
ทำทุกด้ามครับเพราะว่าเพื่อความสวยงาม
โอ้
แล้วก็เพื่อ มันจะดูสวยครับดูดีครับดูดี
มาลนนี่เพื่ออะไรคะเพื่ออะไร
เพื่อให้เขาแข็งนะครับแล้วก็จะมีลายของไม้ออกมานะครับ
โอ้ แล้วก็มีอะไรอีก นี่มีเทียนเทียนมาทำเพื่ออะไรคะเทียนนี่
คือให้ให้เขาไปไม่ลื่นนะครับไม่ลื่น
อ๋อ จะเป็นมันๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูค่ะดูนี่จากไม้ที่เป็นเนื้อสีขาวๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมพอลนไปก็
นี่เป็นตะโขแบบ
เป็นออก
สวยนะครับนี่สวยมากมากเลย
นี่ด้ามสวยใช่ไหมด้ามนี่เพิ่งได้มาใหม่ใช่ไหมคะ
เรียกเลย ได้มาใหม่ครับ สวยมากนะครับไม่รู้จะกล้าใช้หรือเปล่านะครับ
อืม มีพิเศษด้วย
พิเศษนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูพิเศษค่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าพิเศษอะไร
คือเดี๋ยวจะให้ดูนะครับพิเศษตรงไหน
ทำไมถึงว่าสวย
ไม่เหมือนเพื่อน
หายากนะคะ นี่เป็นด้ามอะไรคะไม้อะไร
นี่ไม้อะไรนะไม้เข่ง ภาษาไทยเขาเรียกว่า ต้นเข่ง
ต้นเข่งต้นเข่ง
ต้นเข่งคือต้นตึงนะต้นตึง เข่งก็คือตึง
อืม นี่ค่ะดูลนไปแล้วก็จะออกดำๆแล้วก็
นี่ครับนี่
ก็ถูเทียนเทียนไขนะเทียนไขแต่วันนี้เทียนของเราดูสี
สีมัน
สีม่วงใช่ไหม
ไม่มี
สีเหลือง
สีเหลืองหมดนะครับ
ไม่มี
ดูเห็นไหมครับดูดูความเงางามนะครับเดี๋ยวเราก็
อืม
ให้ดำหมดเลยนะให้ดำหมดให้ดูให้ดูแบบขลัง
จะให้ดำหมดเลยอืม อ่าบางคนก็ทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่บางคนก็ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำครับเพราะว่าบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำแบบไหน
อืมบางคนก็ไม่รู้ว่าต้องทำวิธีไหน
ใช่ครับ
ด้ามถึงจะออกมาสวยบางคนก็ลนจนไหม
ไม่เข้าใจครับนั่นคือคนไม่เข้าใจครับ
อืม ดูค่ะ พอลนไปแล้วก็จะถูถูเทียน
คือให้เทียนเขาเข้าไปข้างในนะครับ
อืมรอบแรกก็แต่ก่อนก็ขัดก่อนใช่ไหม
ขัดโกน
กระดาษทรายขัดก่อนนะคะขัด ขัดเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะได้รูปทรงแล้วก็มาแต่ว่าด้ามนี้ยาวมาก
นี่เป็น
ปกติคุณจะใช้ความยาวขนาดไหน
เก้ากรัมครับเก้าเก้ารอบ เก้ากุ๊ก
เก้าแต่ว่าอันนี้คือด้ามมันสวย
ครับจะตัดก็เสียดาย
ก็เลยไม่ตัด <laughs> จะตัดก็เสียดายก็เลยไม่ตัดนะคะ เพราะว่ามันมันมัน ดูเครือพันหมุนได้สวยนะคะนี่ไม่ใช่เกลียวที่นี่ คือเกิดเองตามธรรมชาตินะคะไม่ได้เกลียว แบบคนทำเนาะ
ใช่ครับมันก็ดู
นี่คือเถาวัลย์จะพัน
นี่ไม่ใช่ต้นเถาวัลย์นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ
ไม้นะคะแต่ว่าเถาวัลย์น่ะมาพัน
ใช่
มาพันอยู่ก็เลยจะเป็นเนี่ยแบบนี้นะคะ นี่ส่วนมากควานช้างก็จะนิยมใช้แบบ อ่าเถาวัลย์พันเกลียวแบบนี้นะคะนี่
เพราะว่าเวลาเราเกาะหรือว่าถือเขาจะไม่ค่อยลื่นนะครับ
จะไม่ลื่นเหมือนด้ามที่ตรง
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่ความชอบของควานนะคะบางคนควานบางคนก็ชอบแบบ ใช้ด้ามตรงๆใช้ง่ายบางควานนะคะบางควานก็ชอบแบบสวยๆ
ง่ายๆครับบางควาน ศิลปินศิลปิน
ศิลปินศิลปะเอาเดี๋ยวให้ดูความสวยตรงไหนที่ความแปลกนะคะ ที่ไม่เหมือนเขาแล้วก็หายากนะคะ
เอาดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวพอลนเสร็จเดี๋ยวเราจะ อ่าให้ดูตอนที่ใส่ ตะขอเนาะ
ใช่ครับ
ว่าจะออกมาสวยขนาดไหน ไหนตรงไหนที่คุณว่าแปลก
นี่ครับ สังเกตดูครับดีก็จะเป็นเหมือนมังกรนะครับ
โอ้นี่นี่มีตาด้วยนะคะนี่มีตาด้วยนี่นี่มีรูตรงนี้นี่
เออ ครับเขาเรียกว่า
หาไม่ได้ง่ายๆโอ้ด้ามตะขอพิโรธ
ด้ามตะขอพิโรธ ครับ
มีหนึ่งเดียว ในซุ้มเรา
มีหนึ่งเดียว ในซุ้มเราครับแต่ว่าที่อื่นไม่แน่ครับอาจจะมีเยอะ
ที่อื่นไม่แน่อาจจะมี โอ้นี่ ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะคะตะขอหนึ่งอันนี้ ทำแล้วก็อาจ บางทีก็อาจจะจับแล้วเหมาะมือเนาะ
ครับ
อืม
บางคนบอกว่าโอ้ยอยากได้ตัวที่ควานช้างถือนะครับโอ้ย
อืม
ไอตัวที่ไม่ถือทำไมไม่อยากได้
อืมอยากได้แต่ของที่ควานถือ
ใช่ครับ
เพราะว่าขนาดควานยังชอบใช่ไหม
ใช่ครับ ว่าเวลาคนเขาขอบูชาก็หนักใจตรงนี้นะครับ
หนักใจเออ
แต่ว่าถ้า
จะ
คุยกันถูกใจกันก็เรื่อยๆครับได้ครับ
<laughs> จะปล่อยแพงเดี๋ยวเขาว่าทำไมแพงจังเลยเพราะว่า
ใช่ครับ
เอาทำไมมันผิดกัน เพราะว่าอ่าทำไมถึงปล่อยแพงเพราะว่าเจ้าของชอบ
ใช่ครับ
เผื่อเขาจะไม่สู้ราคาใช่ไหม
ใช่ครับที่พูดไว้ได้เผื่อเขาไม่สู้ราคา
<laughs> อืม
แต่กลับเขาสู้นะครับ
บางคนเขาก็ชอบเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่อ่ะใส่ใส่ด้ามเลยนะ
ใส่ด้ามนะครับใส่ด้าม
ค่ะตอนนี้ก็ อ่าด้ามก็เรียบร้อยแล้วได้เวลาแล้ว
ครับ เดี๋ยวจะมาใส่ด้ามนะครับโอ้มาใส่เพลง มาใส่
อ่าวิธีการใส่ต้อง มีวิธีอะไรบ้างไหมคะ
นี่ต้องอ่าเจียไม้ให้เท่ากับบ้องก่อนนะครับ
อืม
นี่ อันนี้ครับนี่ แต่เพิ่นว่าของเรานี่ พอดีเกินครับ พอดีกับบ้องครับ
เจียแล้วเมื่อกี้ก็คุณก็
อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้รอยขีดข่วน
เหรอ
ครับ นะครับมาก็ใส่แบบนี้นะครับ
ใส่แบบนี้
อลังการมากนะครับด้ามนี้ตะโกนี้
ลักษณะการใส่ต้องต้อง
ต้องดูให้ตรงครับ
ต้องดูทิศทางด้วยใช่ไหมหรือว่าใส่ด้านไหนก็ได้
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ต้องดูทิศทางว่า
อันนี้ต้องลองก่อนใช่ไหม
นี่อย่างนี้ครับตรงครับเห็นไหม เนี่ยฮะ
ตรงเลย อ๋อต้องเล็งอย่างนั้น
ตรงเลยครับ
บางคนนะคะบางคนถ้า
บางคนไม่ได้ดูอะไรครับบางคน
ใส่เฉยๆ เวลาจับมันก็จะ
เวลาเรา จับดูแล้วมันก็จะเอียงๆนะครับเอียงซ้ายเอียงขวา
อืมเอียงซ้ายเอียงขวา ก็แล้วแต่ความชอบ ส่วนบุคคล นี่ค่ะวิธีการใส่ จะเอาเหล็กตีได้ไหมคะ
เหล็กตีไม่ได้ครับเหล็กตีไม่ได้
ทำไม
ตรงนี้ตรงที่เราเจียเข้าเนี่ยจะเสียศูนย์นะครับเสียทรง
โอ้มันจะเสียทรงตะขอนะคะต้องใช้ไม้
ครับ พอใส่เสร็จก็ต้องดูอีกรอบหนึ่งครับ
ใส่แล้วก็ต้องดูต้องเล็ง ว่าได้โฟกัสได้
ว่ามัน ได้
จับเหมาะมือไหม
ต้องดูหัวและดูหางนะครับดูกลางตลอดตัว
อืม อืม
นี่ครับนี่ก็ช่างเราก็มาแล้วครับ <laughs> ช่างไฟ
ทั้งหมด อืม พอดีไหม
พอดีครับพอดีมากเลย
อ๋อพอดีค่ะพอดี
พอดีเกลือเลย
แต่ว่าด้ามนี่รู้สึกจะยาวมากนะคะ
ไม่รู้จะจะได้ใช้หรือเปล่าด้ามนี้นะครับ
ไม่รู้จะต้องได้ตัดออกหรือเปล่าเพราะว่ายาวไหนคุณลองนับดูซิมันมีกี่
กี่ป๊อก
เออนี่ที่หมุนหมุนนี่
หนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดตรงนี้พอดี
สิบเอ็ดต้องขี้ใช่ไหม
ต้องไม่ได้ขี้ครับ มันได้โฟกัสพอดีครับไม่คือเขาจะใช้เก้าครับ
อืมเก้า
เจ็ด ห้า
ก็นั่นแหละมันก็ขี้ไหมล่ะ
สี่ โอ้ไม่เข้าเลยครับนี่ ถ้าเราจะไปเจียออกก็กลัวหมดนะฮะ
อืมถ้าถ้าเจียออกก็จะรวมมาก
ครับ
อ่าใช้ไปใช้มาเดี๋ยว อ่าตะขอจะหลุดออกได้
ครับอันนี้ก็
อืมดูตาดูตาวิเศษนะครับ
โอ้
อืมโหมีหนึ่งเดียวค่ะ
นี่คือตะขอบ่วงบ่วง ลอดบ่วง
รถบัว
โอ้เหมาะมากนะครับตะขอด้ามนี้ ไม่ได้เจียเข้าเลยนะครับ เนี่ยถ้าหาก็อยากหาได้แบบนี้นะครับ
หายากนะคะหายาก มาทีนี้ต้อง อะไรอีกพอดีแล้วต้องต้องมีอะไรเขาเรียกอะไรนะ
สลัก
สลักด้วยไหม
ยศลักษณ์สลักใจ
อ่าต้องมีตี
ตีลิ่ม
สลักเข้าด้วยนะริมริม ตีเข้าตรงกลางระหว่างนั่นนะคะไหนโชว์
ตรงนี้แต่ว่ายังไม่ยังนี้ยังไม่ได้ครับ
อืม ตอนนี้ยังไม่ได้ตีเพราะว่าอะไรคะ
ยังไม่ยังไม่ได้ขนาดครับ
ยังไม่ได้ขนาด
ต้องตีให้พ้นออกมาอีก
โอ้ต้องตีให้ไม้พ้นออกมา
ครับ เพราะเอิญว่าไม้เรา มันแตกก่อนนะครับ
น้ำหนักไม่ได้
เพราะว่าถ้าตีไปปั๊บก็จะรู้ไปใส่หน้ากล้องไงครับ
อืม
แตกกระจกครับ ก็เลยยังไม่ได้ใส่นะครับ
โอ้นี่เดี๋ยวถือเป็นไม้เท้าดูสิ พอดีเลยค่ะสูงความสูง อ่าต้องตีเข้าอีก อืม
อุ้ยทำไมพอดีแท้
อะไร โอ้นึกว่าแตก อุ้ยตกใจนึกว่าอ่าด้ามแตก เพราะว่าเป็นเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ
อุ้ย
โอ้ อันใหญ่อันใหญ่ ไหนพ้นออกมายัง
หมดแล้วครับ
อ่าทีนี้เข้าไปอย่างแน่นหนา มาตรฐานไม่โยก แต่บางทีถ้าถ้าด้ามอ่ายังไม่แห้งเนาะ ใส่ไปมัน
ก็กลัวที่ยังไม่แห้งเนี่ยแหละครับ
ใส่ไปก็อาจจะหลวมได้นะคะเพราะว่า ไม้ตอนนี้ยังไม่แห้ง ถ้านานๆไป ถ้าแห้งไปก็อาจจะหลวม เราต้องรอให้ไม้แห้งก่อนใช่ไหมคะ
ครับ แต่นี่โลไม่ได้แล้วใส่แล้ว
อืมนี่ใส่ไปแล้ว <laughs> ปกตินะปกติส่วนใหญ่ก็ต้องรอให้ไม้แห้ง อ่ะ อันนี้ตีออกทำไมอีกคะ
ไม่ใช่ตีออก
โอ้ตีให้มันได้โฟกัส
ให้มันเสมอกัน
โอ้ อ่ะ
ก็ตีให้มันคือ เราไม่ต้องเกียร์มากนะครับก็
นั่นนะคะคือวิธีการการอ่า
อ่า
ทำลนด้ามตะขอแล้วก็ใส่ตะขอนะคะ ของควานเล็กของเรา ต้องลน
ทำไมไม่ตรงเนาะทีนี้เนาะ
ให้ได้พอใจแล้วก็ เล็ง
ไม่ตรงครับไม่ตรง
ไม่ตรง
โอ้มันไปคนละอย่างเลยนะครับตอนนี้
ไม่ตรงอีกแล้วเหรอ
ก็ตอนที่เราใส่ก็ตรงดีนะครับพอใส่เข้าไปแล้ว มันง้องอ่ะมันง้อง
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าให้ดูแต่เพียงเท่านี้นะคะวิธีการ ทำด้าม ของควานเล็กนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตาม อ่า
ช่องด้วยนะครับ
ในช่องของเราแล้วก็ คลิปใหม่ๆของเรานะคะก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ